สวัสดีครับ กลับมาพบอีกแล้วนะครับ เลิกงานแล้ว ครับ วันนี้วันพฤหัส นี้วันศุกร์นะครับ วันแสนสุข นะครับ อ้าว แล้วแม่คุณมาจอดอะไรตรงนี้เนี่ย แล้วผมจะเลี้ยวยังไงเนี่ย ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่ เข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ในเพจปักหมุดบริการนะครับ ก็ รอบนี้ผมก็ตั้งเป้าไว้ที่ สองร้อย คนนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ จะถึงหรือเปล่า เนาะ ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะถึงก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ ก็ลองดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะตอนนี้ยอดมัน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คนแล้วนะครับ น้องคนนี้มาจอดซะ โอ้โห มุมเลย มุมเกินน้องเอ้ย จอด เขาจะเลี้ยว อันตรายนะเนี่ย ถ้าคนไม่เห็นนะมันเลี้ยวเลยนะเนี่ย ไม่ใช่จะรออย่างพี่นะเนี่ย น้องมาจอดอย่างเงี้ย ตูดมอเตอร์ไซค์น้องก็ยื่นออกมาตรงทางโค้งพอดีเลยนะ ยิ่งถ้า จอดอย่างนี้แล้ว พรบภาษีขาด โอ้โห ประกันขาดอย่างเงี้ย ไม่อยากจะคิดเลย อาจจะเจ็บตัวฟรีนะครับ มันเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ประกันพรบภาษีนะ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้มันขาดนะครับ เนาะ มันอันตรายมากเลยนะครับ ถ้ามันขาดขึ้นมาเนี่ยนะครับ คือ ประเด็นคือ ถ้ามันขาดนะ เราจะได้ไม่ เราจะไม่ได้ค่าเยียวยาค่าอะไรเลยนะ จริงๆ คือตอนแรกผมก็ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบ ดูรายละเอียดหรอกนะ แต่พอผมมาเป็นตัวแทนน่ะ โอ้โห แบบ รายละเอียดมันแบบ คือมันละเอียดอ่อนมากอะ สำหรับคนที่ปล่อยให้ประกันพรบภาษีขาดเนี่ยนะครับ มันมีทั้งบทลงโทษนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีแบบ มีแบบ มันสามารถทำให้แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันแบบ คือ เราจะเสียสิทธิ์อะเอาง่ายๆนะครับ สิทธิ์ที่เราพึงจะได้อะนะครับ มันจะไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็อย่าปล่อยให้มันขาดแล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็สนใจประกันมิตรแท้ประกันภัยนะครับ ก็โทรมาหา บักนกบริการก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง นะครับ อืม คนเรานี่ก็แปลกเนาะ แล้วมันมันเป็นที่ป้ายมันไม่มีด้วย เพราะป้ายก็ไม่ได้บอกว่าเออห้ามยูเทิร์นแต่จริงๆมันยูเทิร์นไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะตรงสี่แยกไฟแดงเนี่ย แต่ก็ยังอยู่กัน โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บักนกบริการนะครับ ทางช่อง YouTube Fanpage Facebook นะครับ Instagram แล้วก็ Twitter นะครับ โอ้โห วันนี้นานเลยนะครับ สี่นาทีแล้วเนี่ย โอเค เราพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ